Parents' Playground สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับสัปดาห์นี้ในหัวข้อเรื่องเล่นกับเบบีด้วยของเล่นจากห้องครัว วันนี้นะคะเป็นหัวข้อที่โบตั้งใจมากๆเลยที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เมื่อฟังนะคะ หรือว่าดูโบจบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เลย ถ้าน้องๆยังตื่นอยู่นะคะ ก็ลงมือทำได้เลย ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมนะคะ แล้วก็เป็นของที่ไม่ได้หายากด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการกระตุ้นประสาทสัมผัสค่ะนะคะ เป็นกิจกรรมที่หาของได้ง่ายทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำได้ตั้งแต่วัยน้องที่ยังไม่ได้คว่ำเองนะคะ ก็เป็นเบบีเล็กๆเนาะอย่างหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองเดือนก็สามารถทำได้นะคะ ก็โดยการทำกิจกรรม Tummy Time นะคะ ให้เขานอนคว่ำเนาะ คุณพ่อคุณแม่ถ้าฟังกันมาต่อเนื่องก็คงจะพอทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า Tummy Time เนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะ มันได้ในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงนะคะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อช่วงอกช่วงคอนะคะ ช่วงไหล่ของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาพร้อมก้าวสู่ stage ถัดไปนะคะ อย่างการพลิกคว่ำโดยตัวเอง หรือการคลานในอนาคตเป็นต้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว Tummy Time เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถใช้เวลาสนุกสนานกับเขาได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ รวมไปถึงน้องๆวัยที่กำลังหัดพลิกคว่ำด้วยตัวเอง หัดคลานนะคะ หรือว่าคลานคล่องแล้วนะคะ จริงๆกิจกรรมนี้ยาวไปได้จนถึงหนึ่งขวบเลยนะ ก็คือน้องที่กำลังหัดเดินก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนพื้นที่เพราะว่าน้องที่กำลังหัดเดินหรือว่าเดินคล่องแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยากนอนคว่ำเพื่อทำกิจกรรม Tummy Time ใช่ไหมคะ เขาก็อยากจะนั่งหรือว่าอยากจะยืนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนนะคะ พื้นที่ไปเป็นบนกำแพงนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะเอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย tactile stimulation เนี่ยมันคืออะไร ทำไมเราถึงจะต้องเอ่อควรที่จะทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างในเรื่องของ tactile stimulation หรือการกระตุ้นประสาทสัมผัสให้กับเด็กๆนะคะสำหรับข้อมูลนี้นะคะโบได้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สตรัคเจอรัลเลิร์นนิง ดอท คอม ค่ะ เขาได้อธิบายเกี่ยวกับ tactile stimulation ว่านักวิจัยเนี่ยได้พบว่าประสบการณ์เกี่ยวกับผิวสัมผัสสามารถกระตุ้นพื้นที่ของสมองที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลทางประสาทสัมผัสและการทำงานของการรับรู้ได้ การกระตุ้นนี้สามารถนำไปสู่การพัฒนาทักษะทางการเคลื่อนไหวที่ดี การรับรู้เชิงพื้นที่และแม้แต่การพัฒนาทางด้านภาษา เห็นไหมล่ะคะว่าการกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะ สามารถที่จะช่วยพัฒนาได้ในเชิงเขาเรียกว่าค่อนข้างกว้างเลยให้เกิดทักษะที่หลากหลายได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือความหมายหรือว่าความสำคัญด้วยนะคะ กับการที่ทำไมเราจะต้องทำกิจกรรมเพื่อเน้นในเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของประสาทสัมผัสให้กับน้องๆบ้างนั่นเองนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูที่ตัวกิจกรรมกันนะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยพอเวลาเราพูดถึงคำว่า ประสาทสัมผัส เราจะกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปตัวกิจกรรมเราก็จะต้องมานั่งคิดกันก่อนนะ โบก็อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาคิดไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประสาทสัมผัสน่ะมัน กระตุ้นได้ผ่านทางไหนบ้าง อะไรที่เอ่อเขาเรียกว่านำไปสู่เขาเรียกว่าการกระตุ้นประสาทสัมผัสของเด็กๆได้บ้างนะคะ หรือแม้แต่คนเราที่เป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นในเรื่องของ การมองเห็นนะคะเนาะหรือว่าการได้ยิน การได้กลิ่นนะคะ การได้รสชาตินะคะ รวมไปถึงการรู้สึกถึงผิวสัมผัสนั้นด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านั่นเองนะคะนะซึ่งนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะพอเรารู้อย่างนี้แล้วอะค่ะ เราก็จะได้จัดกิจกรรมที่เหมาะสมให้กับน้องๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ พอเรามาพูดถึงตัวกิจกรรมนะคะ ก็นอกจากที่จะเป็นตัวอาหาร <laughs> นะคะ ของที่เราใช้รับประทานเนี่ยก็นำมาทำกิจกรรมได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีภาชนะก่อน ภาชนะที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ขวดนะคะ ขวดน้ำพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันใสๆเนาะ หรือว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ซิปล็อกแบ็กนะคะ เป็นถุง ถุงที่มีซิปล็อกก็คือที่มันเหมือนถุงยาเนาะ แต่อาจจะเป็นถุงใหญ่กว่าถุงยาหน่อยนะนะคะ แล้วก็ มีพวกอาหาร ทีนี้มันจะทำอะไรได้บ้างกับอาหารที่โบจะแนะนำนี้เนาะ อย่างแรกที่โบอยากจะแนะนำก็คือ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้น้ำก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าใช้ ถั่วใช้เกลือก็ได้เหมือนกันนะคะ ข้าวสารน้ำตาลผลไม้ เออ ขอโทษค่ะ ผลไม้ยังไม่ใช่ ข้าวสารน้ำตาลก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้เพื่อที่จะกระตุ้นทักษะการได้ยินนั่นเองนะคะเนาะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่มีขวดน้ำพลาสติกใสๆใช่ไหมคะ แกะสลากออกหมดแล้ว เราก็สามารถที่จะเติมสิ่งเหล่านี้ลงไปอย่างเช่นน้ำนะคะ เติมไปเพื่ออะไรนะคะ เราไม่ได้ใส่ทุกอย่างไปในทีเดียวนะ หรือคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะทำหลายขวดก็ได้ค่ะ ขวดนึงเป็นน้ำ ขวดนึงเป็นข้าวสาร ขวดนึงเป็นถั่ว ขวดนึงเป็นเกลืออย่างเงี้ยนะคะเนาะ ถามว่าปริมาณที่ใส่เท่าไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลย แต่เราไม่ต้องใส่จนเต็มนะคะ เพราะว่าเราอยากจะกระตุ้นทางการได้ยิน เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือพื้นที่ให้มันได้มีเสียงเวลาที่เราเขย่าไปมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมนี้นะคะ ถึงแม้เป็นน้ำคุณพ่อคุณแม่จะได้ยินว่าเวลาที่เอามา เขาเรียกว่าเทไปมานะคะ ข้างๆหูน้องเนี่ยมันก็จะได้ยินเอ่อเสียงของการเคลื่อนไหวของน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กับเด็กๆเบบีเล็กๆเลยเนี่ยจริงๆแล้วกิจกรรมนี้วัยแรกเกิดก็ทำได้เนาะเพราะว่าเขาอาจจะยังตื่นไม่เยอะแต่ว่าเวลาตื่นเผื่อมีเวลาบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ทำได้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็หนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยก็ทำได้เลยนะคะก็คือเวลาได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็จะพยายามว่าเฮ้ย เสียงอะไรมันคือเสียงอะไรนะนะคะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเห็นแววตาหรือเห็นท่าทางบางอย่างของเขาสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะขยับเสียงเหล่านี้ค่ะเนาะเอ่ออยู่ข้างหูเขาไม่ต้องจ่อขนาดนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอ่อ เวลาที่เราเขย่าเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเขย่าแบบเขาเรียกว่าเขย่าขอขออนุญาตนะคะสมมติเป็น prop แล้วกันเนาะขวดยาดมนี้ไม่ต้องเขย่าแบบ ถี่ๆแรงๆแต่เราค่อยๆเขย่าเพื่อให้เขาได้สำรวจเสียงเหล่านั้นนั่นเองนะคะเนาะเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้ำก็จะมีเสียงแบบนึงเกลือก็จะมีเสียงอีกแบบนึง ถั่วก็จะมีเสียงอีกแบบนึงใช่ไหมคะแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้ถั่วชิ้นเล็กอย่างเช่นถั่วเขียวกับถั่วแดงที่มันใหญ่ขึ้นเสียงมันก็แตกต่างกันด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะนำมาเล่นกับน้องได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นเบบีที่เริ่มโตขึ้นหน่อยนะคะอย่างน้องวัยคลานแล้วอย่างเงี้ยที่เขาเริ่มที่จะ ลองจับลองค้นลองหมุนลองอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการหมุนฝานิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเอ่อหาเทปมาพันรอบฝานะคะเพื่อให้เขาไม่สามารถที่จะเปิดได้ด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเปิดออกมาเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ทันเห็นเขาอาจจะคุ้นเคยกับกิจกรรมอยากทำอีกหันไปเห็นอยากจะหยิบมาเล่นอีกแล้วพอเปิดแล้วเราไม่ทันเห็นมันหกออกมาถ้าเป็นน้ำมันก็แค่หกใช่ไหมคะมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ที่ยากเกินไปก็คือแค่เช็ดทำความสะอาดแต่ถ้าเกิดเป็นเมล็ดถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะมันก็อาจจะอันตรายได้นะคะถ้าเขาหยิบเข้าปากไปเนาะหรือเข้าจมูกไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาเทปพันหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นวัยแบบสองเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนอย่างเงี้ยนะคะคนควบคุมอุปกรณ์เหล่านี้คือคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะไม่มีปัญหาในเรื่องนั้นนะ เอาล่ะกิจกรรมต่อไปที่สามารถทำได้นะคะเนาะก็คือผลไม้นะคะจริงๆแล้วผลไม้เนี่ยมันมีกลิ่นอโรมาของมันเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะมีทานอยู่แล้วมีติดตู้อยู่แล้วจริงๆอย่างน้องสิ่งที่น้องเขาจะคุ้นเคยกับกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นนมจากคุณแม่ใช่ไหมคะเนาะหรือกลิ่นนมที่เขาทานอยู่ประจำเนาะแล้วก็กลิ่นผู้คนที่อยู่รอบตัวเขานั่นเองค่ะแต่ว่าจริงๆการกระตุ้นการเขาเรียกว่าได้กลิ่นอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำได้นะคะโดยการที่ใช้ดอกไม้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะน้องจะแพ้หรือเปล่านะคะเป็นดอกไม้ที่เราปลูกเองที่เราแน่ใจว่ามันไม่ได้แบบมีสารพิษอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็น ของเล่นจากในสวน <laughs> นะคะก็เอามาแต่ไม่ต้องจ่อ เอามาแกว่งอย่างเงี้ยค่ะ แกว่งอย่างเงี้ยเราก็ลองแบบถ้าอยากจะช่วยหน่อยก็คือเอามือพัดกลิ่นเราแกว่งไปด้วยเอามือพัดกลิ่นไปด้วยจริงๆแล้วถ้าแกว่งก็ไม่ต้องพัดก็ได้เนาะ <laughs> ก็คงได้เท่ากันเออแล้วก็แกว่งแกว่งห่างจากจมูกน้องหน่อยก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของในครัวเนี่ยก็น่าจะเป็นผลไม้ละค่ะที่มีกลิ่นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อผลไม้มารับประทานนะคะก็อาจจะเอาผลไม้เนี่ยแหละมาเล่นกับน้องด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะน้องยังถ้าเป็นเบบีเล็กๆที่เขายังยังไม่สามารถทานของเขาทานได้แต่ของเหลวก็คือทานได้แต่นมคุณแม่เนี่ยนะก็อาจจะเอาไปจ่อที่จมูกนะคะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าแกว่งไปมานะคะแกว่งไปมาก็ไม่ต้องจ่อสักขนาดนี้ <laughs> เอาแกว่งไปมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาแกว่งไปมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาได้กลิ่นเหล่านั้นด้วยนะคะโบชอบมากทุกวันนี้ยังเก็บวิดีโอแล้วย้อนกลับไปดูอยู่บ่อยๆเลยนะของหลานของโบนะคะเนาะว่าโบเคยแบบว่าเอาผลไม้ไปจ่ออย่างเงี้ยค่ะจ่อมะละกอทำหน้าแบบอีอ่ะแล้วพอเปลี่ยนไปจ่อเอ่อใช้อย่างอื่นผลไม้อย่างอื่นตัวตังไลท์ของคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะสาลี่นะคะสาลี่ก็จะแบบ อีกหน้าเป็นอีกแบบนึงเลยแล้วเหมือนแบบพยายามอยากจะยื่นหน้าเข้ามาดมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือกลิ่นแอปเปิลอย่างเงี้ยนะคะเนาะเขาก็ happy กับการสำรวจกลิ่นตรงนั้นนะ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นพี่โตหน่อยที่เขาเริ่มหยิบอาหารเข้าปากเองเริ่มกินเอ่ออาหารที่มันมีความหยาบนะคะหรือเป็นชิ้นมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องระวังเพราะว่าเวลาเขาสำรวจกลิ่นปุ๊บเขาก็อยากจะกินเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กวัยโตหน่อยแต่ยังเอ่อเขาเรียกว่า อย่างวัยหัดคลานหรือวัยคลานอย่างเงี้ยนะคะที่เขาเริ่มกินอาหารอื่นๆแล้วอาหารบดหรือว่าอาหารที่มันเป็นชิ้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะหรืออาหารหยาบเนี่ย ก็อาจจะต้องมีเขาจะมีเน็ตอะค่ะเน็ตสำหรับผลไม้อะเอามา ใส่คุมนะคะแล้วก็ผลไม้ก็อาจจะต้องตัดเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเพื่อให้ยากที่เขาจะกัดแล้วมันสามารถกลืนได้เลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นก็สามารถที่จะช่วยให้เขาสำรวจได้แล้วไอ้เน็ตอันนี้ผลไม้สำหรับเด็กอะนะคะมันก็สามารถที่จะช่วยกันไม่ให้เขาเรียกว่าถ้าผลไม้มันเกิด เออเขาเรียกว่ากัดแล้วมันเป็นชิ้นออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ชิ้นใหญ่ชิ้นที่ออกมาเนี่ยมันมันไม่ได้เข้ากลืนน้องก็อาจจะไม่ได้เข้าปากแล้วกลืนลงไปได้ง่ายๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าการทำกิจกรรมเนี้ยโบเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่กับน้องด้วยอยู่แล้วเนาะแต่ก็จะต้อง ถึงอยู่กับน้องก็อาจจะต้องคอยระวังนิดนึงนะคะเอาล่ะสิ่งต่อไปที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือ อันนี้ทำกับ ขวดได้เหมือนกันนะ หรือทำในถุง Ziploc bag ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นโบจะเข้าไปสู่โหมดของ Ziploc bag แล้วนะ ก็คือถุงถุงซิปล็อกนั่นเองนะคะ ถุงเหมือนที่มีที่ที่ปิดเหมือนถุงใส่ยานะคะ เอาล่ะ ถุง Ziploc bag เนี่ยนะคะทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างหมายความว่าในที่นี้ก็คือในการเรื่องสำรวจของ texture ด้วย ถ้าคุณพ่อคุณแม่กังวลว่าเวลาที่เขาสัมผัสของบางอย่างมันมีชิ้นเล็กอย่างเงี้ยค่ะเนาะอย่างเมื่อกี้เราใช้ข้าวสารเราใช้ถั่วหรือเราใช้ เกลือหรือน้ำตาลนะคะ ในการที่ให้เขาได้ยินเสียงนะคะ แต่ว่าเราสามารถนำสิ่งนี้มาสู่การสัมผัสได้เช่นเดียวกันกับซิปล็อกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นถุงซิปล็อกเนี่ยก็จะแนะนำว่าเอ่ออาจจะเป็นอะไรที่วางบนพื้นนะคะ ถ้านอนคว่ำวางบนพื้นเฉยๆ แต่ว่าถ้าน้องเริ่มมีอาการที่แบบว่าหยิบยกอย่างเงี้ยนะคะเนาะซึ่งน้องเบบีเล็กๆสองเดือนก็อาจจะแบบว่าตีๆเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดโตขึ้นมาหน่อยเริ่มคลานเริ่มอะไรแล้วก็อาจจะแบบมีการหยิบพยายามจะแกะหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือเอาถุง Ziploc bag ติดไว้กับบนพื้นผิว อย่างเช่นเอ่อบน พื้นนะคะ หรือบนกำแพงเนี่ย ก็เอาเทปกาวเนี่ยมาติดด้วย คือวางปุ๊บแล้วเอาเทปกาวมาติด ให้มันอยู่กับที่ <laughs> ติดสี่ด้านเลยก็ได้ให้มันอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะคะ ให้น้องแบบไม่สามารถยกขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำได้ก็คือการจับหรือพยายามที่จะแบบ สำรวจณตรงนั้นนั่นเองนะคะ โดยมันไม่สามารถยกขึ้นมาได้หรือแกะเปิดออกมาไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งของพวกนี้อย่างที่บอกว่าเออเป็นพวกเอ่อถั่วเกลือข้าวสารนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ และในขณะเดียวกันเราก็ใส่น้ำลงไปได้ด้วย ซึ่งในน้ำนะคะ เราก็สามารถใส่น้ำแล้วก็ผสมกับบางอย่างด้วยก็ได้ มันก็เป็น texture ที่แปลกดีนะคะสำหรับเด็กๆเนาะเป็นเป็นเขาเรียกประสบการณ์ใหม่หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยให้เขาสัมผัสน้ำก่อนนะคะ สัมผัสน้ำที่อยู่ในถุงซิปล็อกอะค่ะ เนาะจับมันก็จะได้ความรู้สึกแบบนึงใช่ไหมคะเนาะแล้วพอใส่ ถั่วใส่ เกลือที่ไม่มีน้ำนะคะ ก็จะรู้สึกอีกแบบนึงแต่เมื่อไหร่ที่มีน้ำ แล้วมีถั่วนะคะ เกลือมันอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเนาะอยู่ในน้ำโบไม่แน่ใจนะโบก็ไม่เคยใส่เกลือลงไปในน้ำแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใส่ถั่วลงไปอย่างเงี้ยเออมันก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบนึงนะแล้วถ้าเป็นความรู้สึกแบบ ใส่น้ำแข็งลงไปล่ะคะเพราะว่าถ้าเอาน้ำแข็งเพียวๆสัมผัสกับผิวน้องอะมันก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายอยู่แบบก็ไม่ได้อันตรายขนาดแต่จะบอกว่ายังไงดีคือถ้าน้ำแข็งที่มันเพิ่งออกมาจากตู้เย็นแล้วยังไม่ละลายอะค่ะอันนั้นอันตรายเพราะว่าเวลาแตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าไงอะ บางทีเคยเจอไหมคะที่เวลาน้ำแข็งออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันติดกับเนื้อเราอะอย่างนั้นอะเออมันก็ไม่มันก็อันตรายสำหรับผิวของเด็กค่ะนั่นเองแต่ว่าถ้าเราน้ำแข็งเนี่ยใส่ไปในซิปล็อกใช่ไหมคะให้เขาสำรวจด้วยหรือเป็นน้ำแข็งที่มีหรือเป็นน้ำที่มีน้ำแข็งด้วยแบบนี้นะคะก็สนุกไปอีกแบบนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่จะใช้น้ำกับน้ำมันก็ได้ค่ะเพื่อกระตุ้นการมองเห็นนั่นเองนะคะน้ำกับน้ำมันก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปซึ่งน้ำมันก็ใส น้ำมันก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยใช่ไหมคะมันก็จะเห็นสีที่ต่างแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ดึงดูดเท่าไหร่คุณพ่อคุณแม่สามารถเพิ่มสีได้ถ้ามีสีผสมอาหารนะคะก็ใส่สีผสมอาหารไปในน้ำก็ได้แล้วก็ใส่น้ำมันเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นความแตกต่างของสีแล้วค่ะแล้วมันก็จะมีเหมือน bubble ใช่ไหมอยู่ในนั้นเวลาเด็กๆก็แบบรู้สึกตีไปเออ bubble อันนี้แล้วมันก็แตกตัวอยู่วงใหญ่พอเขาตีไปตรงนั้นเอ้ามันก็ แตกออกมาหรือมันเคลื่อนที่ได้มันน่าสนใจมากๆเลยแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะลองทำเล่นกันได้นะคะเนาะเห็นไหมล่ะคะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะที่คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ยังได้กระตุ้นประสาทสัมผัสครบหมดเลยด้วยนะคะ เอาล่ะทีนี้สำหรับเอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมนี้นะคะโบว่าโบอาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนก็ได้นะหรือคุณพ่อคุณแม่เคยทำกิจกรรมไหนอ่ะ อืมใครเคยทำอะไรบ้างก็แชร์มาหน่อยนะคะเผื่อมีมีอย่างอื่นหรือถ้ามันคล้ายๆกันก็แชร์มาด้วยนะนะคะว่าได้ทำอะไรกันไปบ้างแล้วนะคะเอาล่ะอย่าลืมนะคะมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะกับ episode เอ่อหลังๆที่โบทำเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกับเด็กๆโดยเฉพาะวัย baby เล็กๆนะคะโบอยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องเอ่อไม่ได้มีแค่น้องโตนะคะที่เราสามารถเล่นได้ baby เล็กๆเราก็สามารถเล่นกับเขาได้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วมันก็เป็นการสร้าง Family Bonding ให้กับเขาด้วยนะคะสร้างสายสัมพันธ์ตรงนี้ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงวัยที่เขาอยากจะออกไปเผชิญโลกข้างนอกด้วยตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะได้รู้สึกว่าเวลามีอะไรเกิดอะไรขึ้นขึ้นมาเนี่ยมันมี bonding ตรงนี้ที่จะดึงให้เขาหันหลังกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่เสมอนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะใน episode ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องไปก่อนแล้วนะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบาย